สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ไม่ต้องโทรมาเพื่อคุยนอกรอบให้จบง่ายๆ ยุ้ยเคลื่อนไหวหลังหยอง ลูกหยีขอโทษ จากกรณีเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาราตลกหยอง ลูกหยี ได้เดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนสภ.บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ตามหมายเรียกที่ถูกนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ยุ้ย ญาติเยอะ แจ้งความในข้อหาหมิ่นประมาท เนื่องจากหยอง ลูกหยีได้ไลฟ์สดผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลักษณะเชิงต่อว่าเสียดสีและดูหมิ่นกล่าวหาว่ายุ้ย ญาติเยอะนั้นเป็นนักร้องตกยุคกระทั่งหยอง ลูกหยีได้เดินทางเข้าให้ปากคำและรับทราบข้อกล่าวหากับทางพนักงานสอบสวน พร้อมกับเปิดใจว่ายอมรับว่าผิดที่พูดรุนแรงอะไรออกไป แต่ขอปฏิเสธไม่มีเจตนาที่จะไปด้อยค่าหรือบูลลี่อะไรน้องเขา ซึ่งตนเองก็พร้อมที่จะขอโทษและพูดคุย เพราะเห็นยุ้ยมาตั้งแต่เด็กในวงการเพลงลูกทุ่งด้วยกัน จึงคิดว่าควรจะมาคุยกัน พร้อมที่จะเจรจาและขอโทษล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยุ้ย ญาติเยอะได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัว หลังจากหยอง ลูกหยีไปรับทราบข้อกล่าวหาหมิ่นประมาท เปิดใจขอโทษและพร้อมเจรจานั้น โดยมีข้อความว่า ทักทายค่ะชาวเรากีบ โพสต์นี้วันนี้พี่ขอนะ ขอยาว จะพูดอย่างตรงไปตรงมานะคะ ไม่สับปรับไม่สับสนค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอีกฝ่ายเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับทางเจ้าหน้าที่แล้ว และมีการนัดหมายอีกครั้งในวันจันทร์นี้ ก็ตามนั้นเลยค่ะ วันจันทร์จะไม่ใช่วันเสาร์นะคะ ล่าสุดเมื่อวานนี้อีกฝ่ายได้โทรมาขอเบอร์ส่วนตัวกับทางบริษัท โฟร์ เอส ซึ่งคือต้นสังกัดแล้วก็ให้ใครโทรมาก็ไม่ทราบค่ะ เพื่อมันพอดีกับที่กำลังพาพี่เล็กพักฟื้นต่อที่บ้าน และต้องพบหมอใหญ่ก่อนออกจากโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งมันวุ่นวายและมากมายอะค่ะ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องโทรมาเพื่อพูดคุยนอกรอบให้จบง่ายๆ แบบอะไรนะ พี่น้องวงการลูกทุ่งหรอคะ แม้เสียดายแทน น่าจะคิดได้เร็วกว่านี้ เรื่องก็คงไม่ต้องมาถึงการฟ้องร้องกันแต่แรก นานไปมันไม่ทันแล้วค่ะ ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะอีกอย่างโดยส่วนตัวแล้ว คนลูกทุ่งจะรู้กันทั้งนั้นว่ายุ้ยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยยุ่งกับใคร ยิ่งกรณีแบบนี้จะมาคาดหวังคุยกับยุ้ยโดยตรงคงยากค่ะ คือแค่เห็นยุ้ยมาตั้งแต่เด็กเหมือนคนอื่นๆ ก็ไม่ได้ทำให้เราต้องสนิทกันนะคะ เรื่องคุยเคลียร์อย่ากังวลค่ะ วันจันทร์ยุ้ยส่งน้องทนายคนนี้เก่งมากๆให้ ได้คุยแทนแน่นอนค่ะ พร้อมกับติดแฮชแท็กว่าผัวกูจะพักผ่อนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสดอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ